วุ้นเส้น-วิริฒิพาสวมบิกินี่อวดหุ่นเผ็ด เด็ดจนสาวๆในวงการแห่คอมเมนต์กระหน่ำ วุ้นเส้น-วิริฒิพาปล่อยของนุ่งบิกินี่ตัวน้อย เดินชิวริมหาด งานนี้หุ่นแซ่บกระแทกตาจนสาวๆในวงการพากันเข้ามาคอมเมนต์โดยไม่ได้นัดหมาย แม้ตอนนี้จะมุ่งเรื่องธุรกิจ จนได้นั่งแท่นนักธุรกิจไฟแรง แต่สาวเก่ง วุ้นเส้น-วิริฒิพาภักดีประสงค์ก็ยังฮอตไม่แผ่ว มีความว้าวมาให้แฟนๆชมเสมออย่างล่าสุดก็ทำเอาตาลุกวาวกับความฮอตร้อนฉ่าของเธอ บอกเลยว่างานนี้ตัวแม่ในวงการพากันเข้ามาคอมเมนต์กระจาย โดยล่าสุดวุ้นเส้นได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรม แอท วี เจ วุ้นเส้น ที่บอกว่าแซ่บเพราะเป็นภาพเจ้าตัวในชุดบิกินี่สีคุมโทน สวยๆ ตัวจิ๋ว อวดหุ่น fit and firm สุดสวย เห็นแล้วฮอตจนอดใจที่จะไม่กดไลค์ไม่ได้ งานนี้นอกจากแฟนๆที่เข้ามากดไลค์กันกระหน่ำแล้ว เหล่าสาวๆตัวแม่ในวงการบันเทิงยังต่อคิวกันเข้ามาคอมเมนต์สนั่น เปยปานวาดที่เข้ามาบอกว่า โอ้ยอีดเจนสุดาให้โฟกัสตรงไหนแจ้งด้วยค่ะ ตามมาด้วยแอนอลิชาที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวจะโดนคุณแม่หยิกพุง ด้านคุณแม่ลูกสองกุบกิบก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยอีโมติคอนไฟบ่งบอกถึงความเผ็ดร้อน นอกจากนี้ยังมีสาวฮอตโมมนชนกที่เข้ามาคอมเมนต์คุณแม่ว่าแม่ และอีกมากมายทางวิกกี้สุนิสาไออามีนา ปุกลุกฝนทิพย์เรียกว่าพร้อมใจกันเข้ามาคอมเมนต์แบบไม่ต้องนัดหมายกันเลยทีเดียว ขอขอบคุณภาพ วี เจ วุ้นเส้น ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ